ไปฝึกกัน ไปฝึก
ไม่ไป สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะฝึกความคล่องแคล่วว่องไวหรือ agility นะครับ แล้วก็ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขานะครับ อาจะมีท่าอะไรกันบ้าง รอติดตามกันเลยนะครับ โอเคครับอ่ะสำหรับท่าที่หนึ่งนะครับ ท่าที่หนึ่งก็จะมีชื่อว่าวิ่งซิกแซกนะครับ อ่าวิ่งซิกแซกวิ่งยังไง จะมี marker หรือกรวยตั้งไว้ก็ได้นะครับ หรือที่บ้านมีขวดน้ำก็สามารถนำขวดน้ำมาตั้งแทนก็ได้นะครับ อ่าตั้งในลักษณะนี้ครับ ประมาณห่างกันประมาณ สอง สองเมตรก็ได้หรือเมตรครึ่งก็ได้นะครับมา โอเค เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ อ่า อ่าเราเราก็จะวิ่งไปวิ่งปึ๊บ อ่า แล้วก็วิ่งกลับ ปึ๊บ โอเค อันนี้คือท่าที่หนึ่งนะครับท่าที่หนึ่ง อ่ะ โอเคอ่ะเรามาต่อท่าที่สองกันนะครับท่าที่สองมีชื่อว่าการกระโดดนะครับกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางนะครับของเราก็จะมีฮูลาฮูปเหมือนเดิมฮูลาฮูป อ่าหรือที่บ้านน้องๆมีขวดน้ำก็สามารถเอามาวางเป็นลายขวางก็ได้นะได้นะครับก็คือวางในลักษณะนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวคุณครูจะสาธิตให้ดูนะ โอเค แล้วก็กระโดดอึ๊บ กระโดด กระโดดไปเรื่อยๆ อ่า ต่อมากระโดดกลับ แบบนี้เขาเรียกว่า กระโดดเท้าชิดนะครับเท้าชิดสังเกตว่าเท้ามันจะชิดกันนะครับ โอเคอ่ะสำหรับสองท่านี้นะครับท่าแรกก็จะฝึก ความคล่องแคล่วว่องไวนะครับหรือ agility นั่นเอง อ่ะต่อมาก็จะเป็น กระโดดเท้าชิดก็ฝึก ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขานะครับโอเค
เอ๊ะโอ้นี่ไงเรามาถึงแล้วสถานีรถไฟ เอ๊ะ นั่นไงได้ยินเสียงรถไฟกำลังจะออกด้วย รอด้วยรถไฟรอด้วย